สวัสดีครับทุกคนนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปชม ลานบนวิหารนะครับทุกคน แล้วก็สักการะ องค์พระประธานมานะครับ เราก็ลงมาด้านข้างวิหารนะครับ มาทางลาน ของด้าน ที่เห็น เจดีย์ภูเขาทองนะครับ ทุกคนลิบๆสีขาวนู่นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคน มีนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นลง ที่ เจดีย์ภูเขาทองแห่งนี้นะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็สูงใหญ่นะครับ เนี่ยฮะมาชมฝั่งทางด้าน นี้นะครับ ตอนพวกเราไปก็ สายนิดนึงนะทุกคนไปถึง แต่คนแนะนำว่า ให้มาช่วง เช้าจะดีนะครับ เพราะว่า จะได้มีเวลาขึ้นไปบนเจดีย์นะครับผม ถ้าเรามีเวลานะครับ ก็อยากให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ก็หันมาดูทางวิหารอีกทีนึงนะครับ องค์พระประธาน ซึ่งสร้างยังไม่เสร็จมุมนี้สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคน ถ้ายุคสมัยอยุธยาก็คงจะงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะให้ชมบรรยากาศฝั่งทางนี้ นี่ก็เป็นมุมที่เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกคน นะฮะ ก็ทางด้านข้างบันไดนะครับ มีราวสแตนเลสที่ ทำมาเพื่อรองรับสำหรับทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ไม่แนะนำให้ ผู้สูงอายุขึ้นนะครับ ทุกคน เพราะว่า ค่อนข้างชันและค่อนข้างสูงนะครับ ทุกคน แม้ว่าอาจจะมีจุดแวะพักก็ตามที แต่ว่า อาจจะทำให้ พ่อแม่ของเรานะครับ ที่มีอายุเยอะหน่อยก็อาจจะมีความอ่อนเพลียครับทุกคน นะครับ แต่ถ้าคนที่แข็งแรงหน่อยก็ แนะนำก็อยากให้ลองขึ้นมาด้านบนนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ หลังจากเราขึ้นมาประมาณ2ชั้นแล้วทุกคนนะฮะ นี่ก็อีกชั้นหนึ่งข้างบนนี้นะครับ มาหลายครั้งนะครับทุกคนแต่ว่าไม่เคยขึ้น มาข้างบนเลยนะครับ เพราะว่า มาเมื่อหลายปีก่อนก็เขายังบูรณะอยู่นะครับ ก็เลย ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ต้องใช้แรงพอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่า ทางชันนะครับ เวลาที่เรามาก็ประมาณสัก 10 11 โมงได้ทุกคน ซึ่ง แดดค่อนข้างจัดนะครับ แต่ว่า ไหนๆก็มาแล้วนะทุกคนนะ อยากจะขึ้นมาชมบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่เลยนะครับ ขึ้นมาก็ เหนื่อยพอสมควรทุกคน ต้องใช้พลังนิดนึง นะครับ ก็เหนื่อยกันทีเดียวครับทุกคน แต่ก็พอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็ ลมพัดดีเลยทุกคนนะฮะ ลมพัดดีข้างบนเย็นสบายดีนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างสูงทุกคน นี่ฮะเห็นบรรยากาศเลยว่า ด้านล่างเป็นยังไงนะครับ จริงๆมาอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นวิว360 องศาเลยทุกคนก็คือ เห็น ทุกมุมของพื้นที่โดยรอบของเจดีย์เลยนะครับ ของอยุธยาครับ เห็นทุกทิศเลย นะฮะเห็นบรรยากาศด้านล่างนะครับ พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งก็เดินวนชมวิวดูนะครับ อันนี้เป็นการขึ้นมาข้างบนครั้งแรกครับทุกคน นะฮะค่อนข้างสูงชัน พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเจดีย์ด้านบนครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะทุกคนไม่มีจุดให้เรา ขึ้นไปอีกแล้วก็มีอยู่มุมนี้นะครับ ก็เลยเดินชมบรรยากาศ รอบพระเจดีย์นะครับ นี่ฮะ มองไปนี่ค่อนข้างชันนะครับ ต้อง จับราวตลอดนะครับ ทุกคนแนะนำนะครับ ไม่ให้ปล่อยจากราวนะครับ เผื่ออาจจะ เหนื่อยหอบหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันตรายนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นมุมทางด้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้ มาทางด้านนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ มาทางโซนทางด้านเหนือนะครับ ทุกคน เนี่ยฮะ บรรยากาศฝั่งนี้นะครับ อันนี้เลย ยอดพระเจดีย์นะครับ แล้วก็รีบๆนู่นเลยนะครับ ทุกคนทางตรงไปนะครับ เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ เช็คแล้วคือพระบรมราชานุสาวรีย์ของ สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ทุกคนองค์ใหญ่มากเลยนะครับ มองด้วยสายตาก็คือเห็นท่าน ทรงม้าอยู่นะครับ ก็ มาตรงนี้ทุกคนผมไม่เคยมานะขึ้นไม่เคยขึ้นมาข้างบนเนี่ยฮะเห็นว่ามีจุดตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเป็นจุดที่เขาไปดูข้างในนะครับ ก็เลย คุยกันว่าจะเข้าไปดีไหมเขาให้ถอดรองเท้านะทุกคน ก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรนะครับทุกคน เนี่ยฮะเราก็มาลุ้นกันนะครับว่า เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมืดๆกำลังชั่งใจกันอยู่นะครับ นะฮะสุดท้ายก็ ตัดสินใจที่จะเข้าไปชมนะครับ ทุกคนข้างในนะครับ ครับผมสุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ให้แฟนเขาดูแล้วก็ค่อยตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับไม่เคยเข้ามาเลยนะครับทุกคนเนี่ยคือ ใต้องค์พระเจดีย์เลยนะครับ สุดท้ายก็มีเป็นบุษบกนะครับ เป็นพระพุทธรูปหลายๆองค์นะครับ มีพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุนะครับ แล้วก็เป็น รูป เคารพ ของพระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวรด้วยนะครับ ให้เราสักการะบูชาด้วยนะครับ มันจะไม่มีช่องระบายอากาศนะทุกคน แต่ว่ามันจะมีเครื่องปั่นไล่อากาศอยู่ข้างในนะครับ ก็แนะนำมาให้แค่เต็มที่ก็2คนนะครับทุกคน สลับกันเข้ามานะครับผม แล้วก็กราบเพื่อสร้าง ความเป็นสิริมงคลมา ให้กับตัวพวกเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็พากันออกมาจาก เจดีย์ภูเขาทองนะครับผม
น่าจะยังอ่ะส่งไม่ทัน
เสร็จแล้วก็ พากันลงมาฝั่งทางทิศเหนือนะครับทุกคน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะลงมาฝั่งนี้เพราะว่าที่เราจอดรถนะครับอยู่โซนทางนี้นะครับทุกคน เนี่ยฮะลงมาต้อง จับราวบันไดนะครับทุกคน ห้ามปล่อยมือเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างชันนะครับ เหนื่อยก็ จับราวแล้วก็หยุดพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งได้นะครับ แนะนำถ้ามีร่มนะครับ น้ำเปล่าให้ ถือมาด้วยนะครับ จะดีมากเลยนะครับ นี่ฮะก็ค่อยๆเดินลงมาทางด้านนี้นะครับผม ก็ใกล้ถึงข้างล่างแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำบุญที่นี่กันเยอะๆนะครับผม และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ สวัสดีนะครับผม